สำหรับมือใหม่ที่อยากจะเริ่มต้นในการขายของออนไลน์ เราอยู่ต่างประเทศ ไม่รู้ว่าเราจะไปทำงานอะไร ภาษาของเราเองยังไม่เก่ง แต่เราก็อยากมีรายได้ ยิ่งเราอยู่ต่างประเทศใช่ไหมคะ บอสหนิงเองก็เป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศเหมือนกัน เราไม่รู้ว่าเราจะไปทำงานอะไรสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเริ่มต้นในการขายของออนไลน์ อยากจะเริ่มมีอาชีพเสริม หรือว่าหารายได้ที่สามารถทำงานที่ไหนก็ได้ ยิ่งเราอยู่ต่างประเทศใช่ไหมคะ บอสหนิงเองก็เป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศเหมือนกัน เราไม่รู้ว่าเราจะไปทำงานอะไร เราไม่รู้ว่าเราจะไปประกอบอาชีพอะไร เนื่องจากภาษาของเราเองก็มาอยู่ใหม่ๆ ยังไม่เก่ง แต่เราก็อยากมีรายได้ เพราะฉะนั้นบอสหนิงจะให้เทคนิคง่ายๆเลยนะคะ จริงๆแล้วความรู้ความสามารถมันเป็นสิ่งที่ติดตัวกับเราไปทุกที่อยู่แล้ว ไม่ได้เกี่ยวกับ location หนึ่งเลยให้ดูว่าความชอบของเราคืออะไร แต่เราจะต้องดูก่อนว่าความชอบนั้นมีตลาดต้องการหรือเปล่า บางสิ่งบางอย่างที่เราชอบ แต่ไม่มีตลาดก็ไม่มีคนซื้อ ที่สองความถนัด แล้วก็สิ่งที่เราทำมันได้ดี แต่เราต้องดูก่อนว่าสิ่งที่เราถนัดมีตลาดต้องการหรือเปล่า ต้องดูด้วยบางครั้งนะคะ เราถนัดแต่ตลาดไม่ได้ต้องการเราก็ขายไม่ได้ แล้วข้อสุดท้ายข้อที่สามคือความรู้ความเชี่ยวชาญ ความสามารถของเรา ตลาดต้องการหรือเปล่า เชื่อว่าทุกคนนะคะมีความสามารถแล้วก็ความรู้ประสบการณ์บางสิ่งบางอย่างติดตัวเรามาอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าตลาดมีความต้องการไหมสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าของที่เรามีคุณค่าที่เรามีตลาดต้องการหรือเปล่า สามารถที่จะปรึกษาบอสหนิงได้ บอสหนิง coaching ให้กับนักเรียน private มาแล้วเยอะแยะมากมาย แล้วก็ลูกศิษย์ทั่วโลกด้วยซ้ำนะคะสำหรับใครที่อยากจะมีคอร์สเป็นของตัวเอง อยากจะแพ็กเกจความรู้ความสามารถของตัวเองออกมาสร้างรายได้แบบ Passive Income ก็สามารถทักมาได้ค่ะ บอสหนิงยินดีให้คำปรึกษานะคะ